สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เอา นาฬิกาโบราณมาก เป็นของมอนเดียนะครับ มันแปลกก็เลย เอามาให้ดูกัน นะครับ รูปทรงมันก็แปลกแล้วแหละ ถ้าที่ผม จับดูแล้วก็ ส่องดู ตัวเรือนมัน ทำมาจากทองเหลือง แล้วก็ น่าจะ เป็นทองเหลือง <laughs> อาจจะทำจากมือไม่ได้ทำมาจาก เครื่องจักรกลไกอะไรอย่างงี้ที่ เป็นเครื่องกลที่ผลิตนะ น่าจะเป็น จากมือ ที่มันแปลกก็คือ มันมี ปุ่มกลมๆตรงตำแหน่ง 6 นาฬิกา เห็นไหมครับ คนโบราณเขาก็ประดิษฐ์มานะ หยิบให้ดู นะครับ ไม่รู้ว่าปีอะไร แต่น่าจะลึกๆอยู่ ปีลึกๆ ก็ สายขนาดสาย 22 มิลเลย ตัวเรือนไม่ใหญ่นะ ตัวเรือน 35 มิล แปลกๆก็ เอามาให้เพื่อนๆได้ ติชมกัน นะครับ มอนเดีย automatic นะครับ เป็นระบบออโต้นะ เอาละวันนี้แค่นี้นะครับ